ทวินเฟลมทุกคนทุกคู่นะคะ จะสามารถสื่อโทรจิตถึงกันได้ค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดในการสื่อโทรจิตกับคู่ที่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้คบกันนะคะ อาจจะเห็นกันเจอกันแต่ว่าก็ไม่ได้คบไม่ได้คุยกันมากอะไรแบบนี้ค่ะ แต่รู้แล้วก็แน่ใจว่าเขาเป็นทวินเฟลมค่ะ ถ้าคุณเป็นทวินเฟลมกับเขาจริง ๆ คุณจะสื่อโทรจิตกับเขาได้ อันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันนะคะ ถ้าสมมติว่าเขามีครอบครัวแล้ว หรือว่าคุณมีครอบครัวแล้วก็ตาม หรือว่ามีทั้งสองฝ่ายเลยก็ตามนะคะ แต่เรื่องจริงมันไม่สามารถพูดคุยกันได้อะค่ะ มันจะเป็นการสื่อถึงกันสื่อโทรจิตในด้านของความฝันนะคะ ถ้าเมื่อไรที่คุณฝันถึงเขาอะค่ะ เขาจะในความฝันเขาจะเป็นห่วงคุณมากๆเลย ทวินเฟลมกันตัวจริง ๆ เขาจะรักแล้วก็เป็นห่วงกันมากๆ ไม่ว่าคุณจะฝันถึงเขาทุกครั้งที่ฝันถึงเขาอะค่ะ คือเรื่องจริงที่เขาอยากจะพูด อยากจะคุยอยากจะบอกกับคุณ แต่ในความเป็นจริงแล้วเขาไม่สามารถทำได้อะค่ะ เขาก็เลยบอกในความรู้สึกของเขามาในทางของความฝันนะคะ ถ้าคุณฝันอะไรเกี่ยวกับเขานั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ แต่ถ้าเป็นทวินเฟลมถ้าคุณฝันถึงเขาเมื่อไหร่มันจะเป็นแต่ฝันดีนะคะ ในความฝันนั้นเขาจะรักและก็เป็นห่วงคุณมากๆค่ะ